วันนี้เราอยู่กันที่ Caldos de Gallina Don Cruz ค่ะ สาขาเทโกโก้ค่ะ วันนี้เราจะมากินอาหารเช้ากันนะคะ นี่คือบรรยากาศในร้านค่ะ สไตล์การตกแต่งและอาหารจะเป็นแบบวาฮาก้าค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วย appetizer กันค่ะ หลังจากสั่งมา 2 ชิ้นแล้วอร่อยอ้วนสั่งเพิ่มอีกนะคะ ตามด้วย hen soup ค่ะ สำหรับเครื่องดื่มวันนี้จะเป็นช็อกโกแลตแท้จากวาฮาก้าค่ะ พนักงานก็จะมาชงบนโต๊ะแล้วก็เสิร์ฟให้สดๆเลยค่ะ
ว้าว Gracias.
หลังจากนี้ก็ตามด้วย
Tlayuda กับ chapulín นะคะ ตั๊กแตนทอดค่ะ ครั้งแรกที่กินอะไรแบบนี้นะ ตั๊กแตนนะคะอะโวคาโด แล้วก็ตอร์ติญาค่ะ แล้วก็โรยด้วยชีส What is one this one? Papalote.
ไม่รู้จักว่าเป็นผักอะไรนะคะ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ
ตั๊กแตนทอดอร่อยมาก
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ เพราะอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ